สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทำทรงสุ่ม lucky cat นะคะ โดยมีดินสอ ยางลบ เทป สอยแล้วก็ คัตเตอร์ กรรไกรทำให้สกูชี่ lucky cat มีสมุดด้วยนะต้องสมุด ถ้าเกิดใครไม่มีสมุดวาดรูปอะไรก็ใช้เป็นกระดาษได้ ถ้าถอดจากสมุดไปก่อน ได้เลย แล้วมันก็จะได้นะเพราะว่าแมวเราก็มาเล่นด้วย รับแบบนี้ได้นะ แล้วต่อไปก็วาดรูปแมว วาดรูปเป็นวิธีที่เราต้องการ ระบายสีไม่ระบายสีแต่จะไม่อยากระบายขี้เกียจ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใช้ไม่ได้ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร <coughs> พอได้ประมาณนี้นะคะ คัตเตอร์ออกลูกต้องตัดเหรอ พอตัดมานี้แล้วก็ กดออกไป เราจะไม่ใช้มือ นั่นดิ นี่แนะนำให้ใช้คัตเตอร์นะครับตอนนี้ ใช้กรรไกรไม่ไหวเพราะมันมีสองด้านไงการที่จะ วันนี้ ทำแค่10 นาทีก็ได้แล้วอะ นี่ตัวดีของเราเทปเพิ่งไปซื้อมาใหม่หมดละ10 บาท อ้าว แต่ด้านไหนอ่ะ อยู่ข้างนอกแดดก็ได้ออกเลย ที่แกะแป๊บนึงนะภายใน20 นาทีก็ทำแล้ว ก็ไปดูคลิปอื่นได้เลยสำหรับคนที่อยากได้เร็วกว่านี้ ก็อยากแคตเตอร์กรีด ทั้ง10 นาที ที่ทั้ง20 เดี๋ยวทุกคนในการที่แคตเตอร์น่าจะง่าย มากเลยแคตเตอร์เอ้ย ตายแล้วทุกคน อยากไม่อยากให้มันเป็น ก่อนนะคะ ใส่ของแท้มองไม่เห็นเลย เอ้ยอ่ะ อันนี้ก็เอามาแปะ เฮ้ย นี่คือแปะแน่นมากเลยนะเทปใส่ ฮะ คนที่ไม่อยากได้สมุด สนใจตัดส่วนเกินได้เลยนะอุ้ย ก็ต้องเหลือสมุดแอนนี้นะ ไม่อยากทำสกุชชี่เราอยากทำเป็นสมุดแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำสมุดเหนียวนะคะ คนที่ไม่อยากทำสมุดเหนียวเราก็ ข้ามได้เลยนะคะแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวนะ แล้วเราก็จะมาวาดรูปกัน นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะแล้ว ส่วนข้างในสมุดเราต้อง หากระดาษมานะคะ เราจะเลือก กระดาษนะคะแต่จะไม่เอาปกติแล้วมีกระดาษสมุดจิ๋วเราจะได้ สมุดจิ๋วนะคะ ถ้าไม่มีสมุดจิ๋วนี้ก็กับอายากระดาษ โอ้ย ไม่5 นาทีก็จะนาทีพอดีอะ ไม่เคยเห็นอะไรก็ไม่ได้นะครับ กระดาษมาเลย ใส่วาด นี่นะคะอย่างไรแล้วก็ ซีเทปแต่ยังทำไม่ได้ น่ามาดูค่ะช่องเราจะเป็นชื่อนะคะทุกคนอีกหนึ่งวัน ชื่อช่องว่า ปีน DIY แต่จะไม่ตัดมากเดี๋ยวไปเพราะไม่พอ อุ้ย พอดีไหม ไม่แน่ใจ สมุดแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะจะมาดู คลาสสิกหน่อยแต่ว่าแบบนี้ของเรา ใหญ่ก็ คือดื้อสักหน่อย เช็ดกันไกลค่ะ แล้วจะ แค่นี้เราก็ปิดได้แล้วนะคะ นี่ ดูสิ หาแล้วแป๊บนะคะ ไม่เล่นทำไม เดี๋ยวเราจะใส่ตัวแบบมาก่อน ตรงไปเลยค่ะ เอาหนึ่ง วายโยมานี่ มีอะไรจะให้ดู ไม่งั้นวายุไม่เห็นนะสมมติว่าเป็นของดีวายุก็อดเด้อ ในตู้เย็นน่ะ เจอขนม ไม่กินหรอก เก็บไว้ในลิ้นชักกินคนเดียว ไม่ให้กินไม่ให้ดู ไม่กินไม่ดูแมวหายไปไหน เอ็มทำสมุดวาดรูปด้วยนะ ที่มีชิ้นเดียวบนโลก ก็ได้ประมาณนี้แล้วก็ลืมเลยว่ากูอัดคลิปดีกว่า ช่างเถอะทุกคนวันนี้เราก็มีเวลาแค่15 นาทีเท่านั้นนะ จะรอดไหมวันนี้ นี่โอ้ย เหี้ย เอฟนะ เอ้ย เอ้ย วันนี้วุ่นวายมาก เฮ้ย เอาไว้ติดโคตรยากเลยทุกคน แต่ก็เนี่ยว่า จะได้ไหมวันนี้ ลองรักดูไหมไม่ใช่ไร ให้ชีแบบเพราะไอ้แบบนั้น ไม่รู้ไม่มาใคร ไม่อยากจะให้เธอเท่านั้น บอกนะแล้วว่าเรา มีแฝดเว้ย แฝดคนแรกอะ เนี่ยแฝดคนแรกคนแรกคือเราชื่อว่าเป็นแฝดคนที่สองชื่อว่า เพชรตอนนี้เพชรอยู่กรุง เพชรอยู่กำแพงเพชรตอนนี้เราอยู่กรุงเทพแล้วส่วนเอมี่ก็อยู่ กับเพชร แล้วแต่ละคนก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยอะ แต่ว่าแพทเอมี่มาออกกล้องได้ไงก็คือ นั่นแหละค่ะ คือ YouTube พวกเราเชื่อมต่อกันเว้ย อะไรอะไรก็คุยได้ นี่ผมเรียกว่าอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาผลิตตุ๊กตากระดาษตามคำขอ น้องใบบรูนกัน เราจะมา ชีแต่เราไม่ฉีกเราจะใช้ เฮเตอร์ด้วย เจ้าก็จะมีความ โอ้ชิคมาก ก็จะกระดาษนี้เราจะเริ่มทำเป็นเสื้อผ้าก่อน แต่ว่ามันก็มีน้องคนหนึ่งนะคะขอพี่มาเป็นเดือนแหละ ว่าบอกให้เราอะทำนั้นเว้ย ทำสติกเกอร์เอง เริ่มจากวาดรูปกันเลยนะคะทุกคน ใส่กระดาษแผ่นเล็ก นี่นะคะ ใครจำไม่ทันก็หยุดคลิปก่อนได้ นี่เลยนะคะ แล้วให้หาเทปไม่ก็กาวนะคะ มาทำเลย ให้เอาเทปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นิดหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็มาดู การทำต่อไปกันค่ะ แบเทปนะคะ แล้วก็ อึ๊บ ดิแบบนี้เลย นี่ แบบนี้ ออกวงแหวนนะ แล้วก็ให้ทุกคนเอาไปแปะห้องแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปก็เด็กแล้วก็หาแผ่นมา ก็แปะไว้แบบนี้ นี่แปะได้ของแท้เลยนะทุกคน ทุกคนที่ ทำไม่เป็นก็ใช้กาวได้นะ เอาเลยนะคะ คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะคะ เจอกันตอนประมาณ 13 นาฬิกานะคะทุกคน บ๊ายบาย ไอจู เจอกันนะเว้ย เดี๋ยว จะถึงวันที่ 6 ที่ 7 แล้วทุกคนรอลุ้นรับได้เลยนะคะ